หม่อมราชวงศ์จัตุมงคลโสณกุล อดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ออกมาแนะแบงก์ชาติครับใช้วิธีการซื้อขายเงินตราต่างประเทศ เพื่อเป็นการรับมือกับการแข็งค่าของค่าเงินบาท พร้อมระบุว่ามาตรการด้านดอกเบี้ย เหมาะสมในการใช้ควบคุมภาวะเงินเฟ้อ แต่ไม่ควรนำมาดูแลการแข็งค่าของค่าเงิน
มาตรการควบคุม หลายครั้งก็เป็นจุด เสียหายของตัวเองนะพอคุมแล้วมันคุมอยู่แห่งหนึ่งมันไม่ควรจะอยู่มันก็ผันแปรได้เยอะเวลามันหลุด ผมเองคิดว่าใช้ซื้อเงินตราต่างประเทศเข้าไป เงินบาทก็จะอ่อนลงเอง ปัญหาก็มีอยู่นิดๆหน่อยๆนะซึ่ง จะเป็นจุดที่ เสียหายน้อยกว่าที่จะปล่อยให้มันแข็งมาก เงินบาทอ่อนเนี่ยมันก็ ดีกว่าเงินบาทแข็งเสมอเพราะว่า export sector นี่เราค้าขายได้มาก sector ในประเทศเรา ขยายได้แค่นี้แค่นั้นอ่ะมันก็มีกันอยู่60 ล้านคนอ่ะ export sector มัน 7-8 พันล้านคนถ้าทำให้ดีมันก็ขยายได้มากพอขยายแล้วได้เงินเข้ามาเขาก็ใช้ในประเทศเองแหละพวกเราขายออกไปจะเอาเงินไปไหน เพราะฉะนั้นถ้าทำให้ export sector ได้เปรียบ มันก็จะทำให้อัตราการเติบโต โตเร็วกว่าปกติ ผมคิดว่าอัตราดอกเบี้ยควรจะเอาไว้ใช้สำหรับกำกับเงินเฟ้อหรือไม่เฟ้อนะครับตอนนี้เงินเฟ้อก็ยังค่อนข้างสูงนะที่ว่าต่ำมันก็2 กว่าคนที่ น้องๆเองอ่ะเงินเดือนเท่าเดิมเขาขึ้นมันไล่ไม่ทันหรอกเงินเฟ้อ labor พวกแรงงานเสียเปรียบมาก ก็ รักษา กฎหมายก็เขียนไว้ค่อนข้างจะแนวนั้นนะให้ ใช้ เปล่าครับบอกว่ามาตรการดอกเบี้ยเนี่ยควรใช้ไว้ควบคุมเงินเฟ้อควบคุมเสถียรภาพของประเทศถ้าประเทศมีเสถียรภาพดีที่สุดเริ่มแรกเลยนะครับถ้าเงินอัตราแลกเปลี่ยนมันแข็งไป แล้วพอมีเงินเข้ามาเราก็รับซื้อเงินที่เข้ามา มันก็ไม่แข็งขึ้น ปัญหามันก็มีตามมาอยู่บ้างแต่มันเป็นปัญหาที่น้อยกว่า อัตรา แลกเปลี่ยนมันจะแข็งเมืองจีนเขาก็ทำไป3 ล้านล้าน เหรียญสหรัฐนะใน30 ปีอ่ะไม่ใช่ไม่มีคนทำหลายประเทศก็ทำอยู่ ความจริงในระยะค่อนข้างยาวอ่ะนะ เงินจะเข้าประเทศไม่เข้าประเทศ ค่อนข้างขึ้นกับว่าแล้วเขาเห็นว่าเรา ทำนโยบายที่ถูกต้องไหม ถ้าเราทำนโยบายที่ถูกต้องเขาก็อยากเอาเงินมาไว้ในเมืองไทย ในระยะสั้นโอเคเขาซื้อพันธบัตรขายพันธบัตร speculate แต่ในระยะยาวแล้วถ้าเขาเห็นว่าเมื่อไหร่เราทำนโยบายซึ่ง เอ๊ะระยะยาวมันจะไม่ดีเนี่ยผมว่า วันหลังเราก็ลำบาก เพราะเขาไม่เชื่อว่าเรามีโครงสร้างมาตรการบริหารที่ ทำให้เราอยู่ได้โดยมีเสถียรภาพนักลงทุนถ้าคุณเป็นนักลงทุนไม่มีอะไรคุณกลัวเท่ากับเศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงมาหรอก นึกว่าจะขายได้เพิ่ม 10% ลงทุนไปอ้าวฟองสบู่อีกแล้วล้มมีอย่างเงี้ยเขาตาย ถ้าเผื่อ ประเทศมีเสถียรภาพเขาสามารถตัดสินใจที่จะลงทุนด้วยความแน่นอน ขึ้นนะฮะเขาก็ ประเทศก็จะเจริญเร็วขึ้น ผมว่าสิ่งหลักที่สุดเลยก็ต้องให้ประเทศมีเสถียรภาพ สิ่งที่สองคงทะเลาะกันน้อยหน่อย รัฐบาลให้ออกไม่ได้นอกจากทำความผิด นะครับ คนที่จะให้ออกโดยที่นโยบายต้องเป็นกรรมการแบงก์ชาติเองคือประธานแบงก์ชาติ ซึ่ง ผมก็เข้าใจว่าท่านก็ นิ่งๆอยู่นะท่านก็ไม่ได้ไปช่วย ออกความเห็นอะไรอยู่
อดีตผู้ว่าแบงก์ชาติมองค่าเงินบาทอ่อนค่าดีกว่าบาทแข็ง เนื่องจากส่งผลกระทบต่อภาคการส่งออก ซึ่งมีสัดส่วนสูงต่อระบบเศรษฐกิจไทย ขณะที่ระยะยาวครับประเมินว่าการที่เม็ดเงินลงทุนจะไหลเข้ามาลงทุนในประเทศไทยหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับการดำเนินนโยบายของภาครัฐ อาชวินสุขศรี กรุงเทพธุรกิจทีวี รายงาน